การที่ผู้ปฏิบัติเห็นอย่างนั้น ขณะที่เจริญกรรม ขณะที่ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมไปด้วย เห็นไปด้วย รู้สึกหรือเข้าถึงสภาวะธรรมนั้นไปด้วย นั่นเป็น ตัวบอกว่า ธรรมะที่เราปฏิบัตินั้น ธรรมะ ที่เราปฏิบัติ คืออะไร คือการกำหนดรู้ อาการของรูปนามของกายของจิตเรา สภาวะธรรมที่เรากำลังเห็นที่ปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นอะไร ก็เป็นสภาวะธรรมเป็นลักษณะของอาการ ของรูปนามของสภาพจิตเราของกายของจิต หรือของรูปของนาม จริงๆแล้วสภาวะธรรม ที่เรากำหนดรู้ที่ปรากฏขึ้นมาให้รู้ให้ดูให้เห็น เรียกที่ให้คำที่กว้างออกไปก็คืออาการของรูปนาม เพราะอาการของรูปเนี่ยไม่ใช่แค่รูปกายที่นั่งอยู่